สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้เรามี
สวัสดีครับ
challenge ค่ะ วันนี้นะคะทุกคน แอมนะ กินมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองซองสีแดง ส่วนหมู่เท่ห์กินเผ็ดมาเลเซียนะคะ
อ่า ซองสีดำ
ซองสีดำสองห่อ
สองห่อหมูแอมหนึ่งห่อ
หนึ่งห่อ
อ่า
มาดูกันค่ะว่าเราว่าอันไหนมันเผ็ดกว่ากัน
เรามีอุปกรณ์เสริมนะครับ
ใช่ เรามีนมนะทุกคน
มีนมคนละกล่องนะครับ
อ่า เด็กน้อย
กันไว้กันไว้
กันไว้กันไว้นะทุกคน
แล้วก็มี ขนมพร้อม
ใช่
กันไว้ครับกันไว้
นี่ค่ะ มา มาชิมกันค่ะว่า อันไหนจะเผ็ดกว่ากัน ดูอาการก็น่าจะรู้นะ
ดูอาการให้ดูอาการหลังกินเสร็จ
หืมยัง
อ่ะซิมึง
อืม
อืมอืม แซ่บ
ไม่เผ็ดใช่ปะ
ว่าเผ็ด อืม
เรามีไข่ด้วยนะทุกคน
อืม อืมอืม
มาแล้วเหรอ
อืม ว่าเผ็ด
หรือว่าตัวนี้ไม่เผ็ดอ่ะ
อืม อืม สองห่อพี่น้อง ชน
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม แต่มันแสบดีเลย
อืม
อืม แค่ปากแค่ปาก อืม
อืม
อืม กินไข่มัน
ยังไม่เผ็ดเลยเหรอ
ไม่เผ็ดเลย อืม อืมมาครับ
อืม
คือบ่เผ็ดไป
ทำไม
อืม
มันเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่มาเลเซียที่กินตลอดไง
อืม แม่เผ็ดไป
อืม
อ่ะ
กลาง
อืม
ได้อยู่
ลองชิมมึง อืม
อืม
อะไรครับ
ก็เผ็ดอยู่นะ มันใช่ที่ที่เธอกินตลอดปะ
อืม
อันนี้เหรอ
อันนี้แหละ
ไม่น่าลองกินเลยอะ
ทำไมครับ
มาละ
เอาไหม
เออ
อืม เกลือน้ำยองลางครับเครื่องปรุง
มาเหรอ เผ็ดยังไม่มาเลย
อืม
ของจริง กินเก่งอ่ะ
ของแท้เลย กินมาจากเครื่องพริกอีกเลย
เอาปะ
อืม อืมเบิร์ละ อืมอืม มาชนชนชน คนละคำมาแลกกันมาคนละคำมา
อืม
อืม รู้ละอันนี้มันเผ็ดน้ำหลังไป มันเริ่มร้อนแล้ว
<laughs>
เริ่มร้อนแล้ว
ห่อเลยแล้วกัน
อืมโอ้โห
อืม
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เหงือกเลยเนี่ยโชว์ให้ดู
อืม
ที่ว่าเรามีว่าเผ็ดมาไหนเลย
<laughs> โหเผ็ดอ่ะเผ็ดเลย
ไหน เอาแล้วลองทำเผ็ด
แต่อร่อย
อืมเอาเผ็ดไม่ถึง
อืม
ไม่กินตลอดนะไม่กินไม่ได้ขนาดนี้นะ
ใช่ ถูกแล้ว
ไม่เผ็ด
ไปกิฟเลย
โอเคครับ จบแล้วครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ